มันมันมีนาทีทองให้พี่น้องได้เฮแน่นอนนะครับ ปล่อยไปไม่ใช่มาตีเราม้วนเดียวหรอกครับ ครับ แข้งสุดมีดีที่ตีจำแผลแล้วตีแผลเดียวแผลเดิม นะครับ ปะก่อยเนี่ยพอวิ่งมาเนี่ยเขาจะต้องวิ่งมาชาร์จหลังเรานะ แต่มันไม่ไก่ บิดเลยนะครับบิดแล้วตีเลยจะไม่วิ่งให้เขาตีหลังนะ จะไม่วิ่งให้เขาตีหลังนะครับ ล่อครับแต่เดี๋ยวรอถ้าเขาตายแล้วมันถึงจะล่อครับตีได้มันตีก่อนนะครับ คือข้อดีมัน ก็อย่างที่ผมบอกว่าตีแผลไก่ไทยกลัวก็คือแผลนี้นะครับแล้วคู่ตีคอเล็กนะครับผมจับคอปุ๊บพอคอเล็กผม เรียกสามล้านห้าล้านเลย นะครับ คอเท่าแขนยังเอาอยู่เลย นะครับไก่ตีแผลเนี้ยคือแผลที่น่ากลัวที่สุด นะครับ ตีเต้าคอเนี่ยมันเดือมยาวมันแทงเขาเนี่ยตีย้ำตีย้ำตีย้ำนะครับคอล่างหลุดไปไม่ไหวนะครับ คนละทีกินเลยนะครับถ้าคนละทีกินเลยนะครับ เขาทีเราทีเนี่ยนะครับห้านาที ต้องมีอะไรให้เห็นนะครับ เป็นไก่ขาเดินนะครับเป็นไก่ขาเดินวนตีนะครับ ตีไก่หัวเฝ้าหลังเป็นนะครับตีตีได้หมดนะครับ แผลคอไม่รอนานหน่อยนะตัวเนี้ยผมบอกเลยบางคนบอกว่าแผลคอรอรอหน่อยนะ แต่แสนงามไม่รอนะบอกก่อนนะ นะครับสีสันวงการนะครับสนุกสนานนะครับ